อุปกรณ์สระว่ายน้ำลดแรงกลางปี มีใครรออยู่บ้าง สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนุกนิกใน Special Episode นี้นะคะ วันนี้นุกนิกตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าจะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์มหกรรมอุปกรณ์สระว่ายน้ำลดแรงกลางปีค่ะ Mid Year Sale นะคะ ที่โชว์รูมของ J5 ลดกันจัดเต็มถึง 2 เดือนเลยค่ะ งานนี้นะคะเหมาะกับคนที่กำลังมองหาอุปกรณ์สระว่ายน้ำแบรนด์ชั้นนำในราคาที่ถูกมากๆ เราจะแสดงสินค้าโปรโมชั่นนะคะ บริเวณชั้น 1 ที่โชว์รูมของ J5 SWIMMINGPOOL ค่ะ ก่อนไปชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ จากเราด้วยนะคะ อย่างที่นุกนิกบอกไปนะคะว่ามหกรรม Mid Year Sale ของเราเนี่ยเหมาะกับคนที่กำลังมองหาอุปกรณ์สระว่ายน้ำในระบบหลักแบบราคาถูกมากๆ คลิปนี้เราจะพาทัวร์กันตั้งแต่อุปกรณ์ภายในระบบสระว่ายน้ำและอุปกรณ์สระว่ายน้ำอื่นๆด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เครื่องกรองสระว่ายน้ำจากแบรนด์ WATERCO กันค่ะสำหรับรุ่นแรกนะคะกับ Exotub Side Mount ค่ะ Exotub Side Mount นะคะเป็นเครื่องกรองทรายค่ะ ที่นิยมมากๆในออสเตรเลียนะคะ ทุกคนลดหลายรุ่นมากๆ และต่อกันด้วยถังกรองทรายอีกเช่นเดิมค่ะ กับ Micron Fiberglass รุ่นนี้นะคะ เป็นขนาด 20 นิ้วค่ะทุกคน ไปต่อกันที่ถังกรองกระดาษนะคะถังกรองกระดาษของ WATERCO ค่ะ จัดลดหลายรุ่นมากๆ กับ Oppo XL Oppo Timline นะคะสำหรับถังกรองกระดาษค่ะทุกคน เหมาะกับสระว่ายน้ำขนาดเล็ก บ่อสปานะคะ บ่อแช่ตัวหรือว่าบ่อโชว์ต่างๆ ง่ายต่อการ service มากๆ หรือว่าใครจะบอกว่าอยากจะได้สะอาดน้ำสะอาดขั้นสุดนะคะ กับถังกรอง Fufo DE ค่ะ จากแบรนด์ WATERCO ต่อกันด้วยนะคะกับ HAYWARD ค่ะ ถังกรอง HAYWARD นะคะ จัดลดหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ กับรุ่นแรกเลยก็คือ Star Clear เป็นถังกรองกระดาษอีกหนึ่งรุ่น ที่ใช้ดีมากๆค่ะทุกคนแถมฟรีไส้กรองนะคะสำหรับรุ่น Star Clear ค่ะ ไปต่อค่ะกับถังกรองนะคะ ตัวนี้เป็น Swim Pro by HAYWARD รุ่นนี้ขายดีมากๆ เป็นถังกรองทรายนะคะทุกคน พลาดไม่ได้กับเซตถังกรองคู่ปั๊มจากแบรนด์ HAYWARD ค่ะทุกคน ถังกรอง Pro Series นะคะ คู่กับปั๊ม Swim Pro ขนาด 0.75 แรง เหมาะกับสระว่ายน้ำ 20-60 คิวเลยค่ะ สุดท้ายกับหมวดเครื่องกรองสระว่ายน้ำแบรนด์ HAYWARD ค่ะทุกคนกับ DP 500สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นนวัตกรรมใหม่จากแบรนด์ HAYWARD ค่ะ เพิ่มพื้นที่การกรองมากขึ้นนะคะ แล้วก็จัดรายการลดราคานะคะ ทุกไซส์เลยค่ะ หลังจากที่เราได้ระบบกรองกันไปแล้วนะคะ เรามาดูกันที่โปรโมชั่นของระบบฆ่าเชื้อโรคกันค่ะ ระบบฆ่าเชื้อโรคจัดโปรโมชั่นกันถึง 2 แบรนด์ด้วยกันกับเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือแบรนด์ HAYWARD และ WATERCO สำหรับแบรนด์แรกนะคะ แบรนด์ HAYWARD เราจัดเป็นรุ่น Aqua Light 100ค่ะ รุ่นนี้นะคะแอบบอกว่าสามารถใช้แทนรุ่น Aqua Light 900 ได้ด้วยค่ะทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะคะ ซื้อวันนี้แถมฟรีไปเลยค่ะ กับสายดูด HAYWARD ขนาดยาวถึง 10 เมตรค่ะ และเครื่องผลิตคลอรีนจากเครือแบรนด์ WATERCO นะคะ จัดลดกันถึง 3 รุ่นด้วยกันกับ Electrochlor Mineral Electrochlor Mineral Pro Hydrochlor ค่ะสำหรับใครนะคะที่ซื้อในงานมหกรรม Mid Year Sale ของเรานะคะ แถมฟรีกันไปเลยกับเซต cleaning ของ WATERCO มูลค่า 7,000 บาทค่ะ อีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญภายในสระว่ายน้ำที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือไฟสระว่ายน้ำจัดโปรโมชั่นซื้อ 4 แถม 1 กันไปเลยค่ะทุกคนมีรุ่นอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะสำหรับรุ่นแรกนะคะก็คือ PLC 220 ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นไฟสระว่ายน้ำแบบแปะผนังนะคะ ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ กับการ body ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบหมุนแบบนี้ค่ะ แบบตลับแบบนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะทั้ง 3 แสงเลยค่ะ กับแสงขาวแสง warm นะคะ แล้วก็แสง RGB ค่ะ ต่อกันที่รุ่นถัดไปเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบความฟุ้งของแสงค่ะ แนะนำเลยค่ะกับกรอบดวงโคม PC ใสรุ่นนี้เลยนะคะ กับ HX 330 ค่ะ ต่อไปนะคะกับไฟแบบแปะผนังอีกหนึ่งรุ่นของเรา เพิ่มความทนทานขึ้นมาอีกหนึ่งระดับค่ะ กับกรอบดวงโคมแบบสแตนเลสนะคะ จัดลด 2 รุ่นด้วยกันกับ WH 230 แล้วก็ WH 280 ค่ะ หรือว่าจะเป็นไฟน้ำพุน้ำตกนะคะ เราจัดโปรโมชั่นกันด้วย 4 แถม 1 เช่นกันค่ะ กับ 3 รุ่นนี้เลยนะคะ HUW นะคะ 703 ค่ะ ไฟสำหรับน้ำพุน้ำตกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ HUW 823 และรุ่นนี้รุ่นใหม่เช่นกันจัดโปรโมชั่นให้ทุกคนเช่นกันนะคะกับ FT18 ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ กับไฟสระว่ายน้ำค่ะ ยังมีไฟสระว่ายน้ำที่ฝังเข้ากับผนังสระค่ะ เราจัดโปรโมชั่นกัน 4 แถม 1 กันอีกด้วยนะคะ ไปที่รุ่นแรกกันเลยค่ะ HUG นะคะ 521 รุ่นนี้เลยค่ะ จะเป็นดวงเล็กแบบนี้นะคะ ไฟสระว่ายน้ำแบบฝังเข้ากับผนังสระของเรานะคะ จะใช้หลอดไฟแบบ High Power ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อกันที่รุ่นนี้ HUW 330 ไฟสำหรับขั้นบันไดนะคะ ยังไม่หมดค่ะทุกคนมีเยอะมากๆเลยนะคะ HUG 1189 ค่ะ จัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ HUG 653 ค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ HUG 16527 นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จัดโปรโมชั่นเช่นกันค่ะ อีกหนึ่งรุ่นสุดท้ายนะคะกับ PAL 56 ค่ะ แสง RGB นะคะ ก็จัดโปรโมชั่น 4 แถม 1 เช่นกันค่ะ งานระบบสระว่ายน้ำนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ กับวาล์วสระว่ายน้ำวันนี้เราจัดโปรโมชั่นกันจุกๆกันไปเลยกับนี่เลยค่ะทุกคน วาล์วสระว่ายน้ำ JESTA นะคะ ขนาดท่อ 2 นิ้วค่ะ จัดโปรโมชั่นกันไปเลย 20 แถม 10 ค่ะ ตัวช่วยในการทำความสะอาดสระว่ายน้ำนะคะ ที่จะเปลี่ยนงานยากให้เป็นงานง่าย เราจัดโปรโมชั่นในงาน Mid Year Sale กันอีกด้วยค่ะ ทั้ง 2 แบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมินนี่แล้วก็ HAYWARD นั่นเองค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีรุ่นไหนบ้าง รุ่นแรกนะคะ จิ๋วทรงพลังของเราค่ะ รุ่นนี้ใช้ดีมากๆนะคะ ลูกค้าแบบชอบกันมากๆกับ Tornado F2 ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดพื้นสระได้เป็นอย่างดีค่ะ และก็อีก 4 รุ่นของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นเช่นกันทั้ง 4 รุ่นสามารถทำความสะอาดได้ทั้งพื้นและก็ผนังสระค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Optimus Eco Optimus Pro Sapphire นะคะ และรุ่นนี้ค่ะจากแบรนด์ HAYWARD นะคะ Tiger Shark QC ค่ะ อีกหนึ่งระบบที่หลาย ๆ สระหันมาติดตั้งกันมากในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือระบบสปาจากุชี่ค่ะ เรานำนะคะหัวพ่นเจสปามาจัดโปรโมชั่นอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่งสินค้าที่เป็นไฮไลท์ของเราในงานนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่อยากมีสระน้ำอุ่นค่ะ กับ Heat Pump นั่นเองค่ะ จากแบรนด์ WATERCO นะคะทุกคนสำหรับ Heat Pump นะคะ จัดโปรโมชั่นกันถึง 2 รุ่นด้วยกัน ทั้ง Electroheat MKV และ Electroheat MK3 ค่ะ พร้อมทั้งมีแคมเปญดีๆนะคะ ดูหน้างานให้ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถลงทะเบียนได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ มาถึงสินค้าตัวสุดท้ายที่จัดโปรโมชั่นกันในงาน Mid Year Sale กันอีก 1 ชิ้นนะคะ กับเครื่องกรองบ่อปลา Aqua Biomi ที่มาพร้อมกับปั๊มลมแบบนี้เลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะดูรีวิวนะคะ สามารถดูได้ที่รายการ Food for You คลิปนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจสินค้าโปรโมชั่น Mid Year Sale ของเราสามารถเข้ามาช็อปกันได้ที่โชว์รูมของ J5 ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 48 ค่ะ หรือว่าสามารถติดต่อสอบถามนะคะ ราคาพิเศษได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุ้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย